ยกมือกันหน่อยครับ มีใครเล่นเกมบน tablet บนสมาร์ทโฟนกันบ้าง และคนที่เล่นเกมบน tablet และสมาร์ทโฟน ผมว่าเจอปัญหาเดียวกันแบบผมเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของความร้อน พอมันมีความร้อนสิ่งที่ตามมาก็คือเฟรมร่วง พอเล่นไปสักพักหลังจากเฟรมร่วงเราก็เจออาการกระตุก พอมันกระตุกมันเสีย feel ในการเล่นเกมใช่ไหมครับ พอมันเสีย feel ในการเล่นเกมทำไงต่อ เออ เล่นไปสักพักเครื่องแบตใกล้จะหมด เราก็เอาเครื่องไปเสียบชาร์จและนำมาเล่นเกม เครื่องมันก็ยิ่งร้อนมากขึ้น พอมันร้อนมากขึ้น แบตเตอรี่มันก็เสื่อมไวมากขึ้น ใช่ไหม วันนี้ผมไอจาก ai it มี tablet ที่เหมาะสำหรับ mobile gamer แบบเราแล้วครับ นี่คือ Gaming Tablet ตัวจบสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะครับ เพราะเขาทำดีมากในการเล่นเกมผ่านแบตเตอรี่ตัวเครื่อง หรือเวลาที่เราเสียบชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วย มันก็มี bypass charging ทำให้เราไม่เสียอารมณ์ในการเล่นเกมสำหรับ tablet ที่ผมถืออยู่และพาทุกคนมารู้จักก็คือ Lenovo Legion Tab Generation ที่ สาม Gaming Tablet ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะไปรับชมรีวิวกัน จุดเด่นหลักที่จะทำให้เกมเมอร์ชอบ Lenovo Legion Tab ตัวนี้ก็คือเรื่องของการระบายความร้อน ที่เขาออกแบบระบบระบายความร้อนและตำแหน่งการกระจายความร้อนออกมาได้ดีมากๆครับ ด้วย Legion ColdFront ที่ออกแบบ Vapor Chamber ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามารถกระจายความร้อนได้ทั่วถึง โดยที่ตำแหน่งการกระจายความร้อนไม่ไปโดนตำแหน่งของมือเราขณะเล่นเกม จะเล่นเกมยาวนานแค่ไหนก็หายห่วงครับ เพราะ Lenovo Legion Tab สาม มาพร้อมกับ เอส โอ ซี ที่เลือกใช้งานเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม นี่คือชิปเรือธงที่ทรงพลังในการประมวลผลแบบพลังดิบของตัวมันเองเลย ไม่มีการพึ่ง เอ ไอ มาช่วยดัน frame rate หรือว่าดันประสิทธิภาพของตัว จี พี ยู และยังรองรับการประมวลผลแสงเงาที่สมจริงด้วย Ray Tracing ไปจนถึงการรองรับ Unreal Engine ห้า ไม่ว่าเราจะเล่นเกมอะไรที่ถูกนำมา port ใน Android เนี่ย เราสามารถเล่นและปรับสุดได้หมดเลยครับ อย่างเช่นเกม MOBA ยอดฮิต เราสามารถปรับกราฟิกสูงสุดเล่นที่ frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ได้แบบต่อเนื่องเลย หรือเกมกราฟิกสูงๆ เกม Open World ที่กินพลังงานมากๆ เราก็สามารถปรับกราฟิกระดับสูงสุด frame rate หกสิบ เอฟ พี เอส ก็สามารถเล่นได้ครับ ซึ่งเราสามารถใช้ Legion Space ปรับประสิทธิภาพการทำงานของ ซี พี ยู ตัวเครื่องให้เหมาะสมกับรูปแบบเกมที่เราจะเล่น เพื่อให้เราสามารถเล่นเกมไปได้อย่างยาวนานครับ หรือเราจะใช้ Bypass Charging ยิงไฟเข้าเครื่องโดยตรง ขณะที่เราเสียบชาร์จก็ได้เช่นกันครับ เพื่อถนอมอายุแบตเตอรี่และลดปัญหาความร้อนที่เกิดจากแบตเตอรี่ตอนทำงานหนัก ผมต้องขอขอบคุณ Lenovo จริงๆครับ ที่ออกแบบ Legion ColdFront ในการระบายความร้อนออกมาได้ดีขนาดนี้ มอบประสบการณ์ในการเล่นเกมที่มันเหนือกว่าการเลือกแค่สมาร์ทโฟนหรือ tablet ที่ชิปเซ็ตแรงเพียงเท่านั้น เพราะพอตัวเครื่องเรากระจายความร้อนได้ดี จัดการความร้อนได้ดีเนี่ย การเล่นเกม frame rate ที่มัน smooth เนี่ย มันสามารถตอบโจทย์ได้ดีกว่ามากๆ แบบเห็นได้ชัดจริงๆครับ ส่วนใครจะนำ Lenovo Legion Tab ไปเล่นเกมผ่านระบบ Cloud Gaming Streaming ต่างๆ เนี่ย สามารถเล่นได้หายห่วงครับ เพราะเขามาพร้อมกับโมเด็ม Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth ห้าจุดสี่ จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมไร้สาย หรือเล่นเกมผ่าน Streaming ก็ราบรื่น หมดห่วงทุกปัญหาการเล่นเกมสไตล์ Mobile Gaming นี่แหละครับสิ่งที่ผมบอกทุกคนครับว่านี่คือ Gaming Tablet ที่แท้จริงเลยครับ ไม่ว่าเราจะเล่นเกมผ่านตัวเครื่อง Cloud Streaming เล่นอะไรก็ตามการจัดการความร้อนแบตเตอรี่ ทุกอย่างเอาอยู่ไปกับ Lenovo Legion Tab Generation ที่ สาม ตัวนี้ครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาจะถูกแสดงผลบนหน้าจอ Pure Sight แอล ที พี เอส ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ความละเอียด สองจุดห้า เค มี refresh rate และ touch sampling rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ เท่าๆกันครับ ในอัตราส่วน สิบหกต่อสิบ ความสว่างหน้าจอสูงสุด เก้าร้อย นิต ขอบเขตสีจอ ดี ซี ไอ พี สาม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รองรับการรับชมคอนเทนต์ เอช ดี อาร์ และยังมีฟีเจอร์ช่วยถนอมสายตาที่ได้รับการรับรองจาก ที ยู วี Rheinland ในเรื่องของการตัดแสงสีฟ้า การกระพริบแสงหน้าจอ และความแม่นยำในการสัมผัสหน้าจอ นอกจากหน้าจอของ Lenovo Legion Tab Generation ที่ สาม จะดีงามแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เติมเต็มอรรถรสในการใช้งานด้านความบันเทิง ก็คือเรื่องของลำโพงครับ Lenovo Legion Tab Generation ที่ สาม มาพร้อมกับลำโพงคู่ เจ บี แอล เป็นระบบเสียง Dolby Atmos คุณภาพเสียงถือว่าดีเลยครับ ลำโพงด้านบนจะขับเสียงแหลมนำครับ และส่วนลำโพงด้านล่างของตัวเครื่องจะขับเสียงทุ้มนำ พอลำโพงทั้งสองด้านแยกเสียงที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ เวลาที่เราจับถือ tablet Lenovo Legion Tab ตัวนี้เอามาดูหนังดูซีรีส์หรือเล่นเกมไปด้วยเนี่ย เสียงที่ได้นี่คือเต็มอรรถรสเสียงดังมีมิติที่ดีมากๆ เบสจางๆของลำโพงก็มีให้เราสัมผัสได้เต็มอิ่มอยู่ครับ โอเคครับ เราจะเห็นว่า Lenovo Legion Tab Generation ที่ สาม ตัวนี้เขาจัดเต็มจัดหนักแบบแน่นๆเลยครับ ในด้านความบันเทิงเนาะ และในการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย เขาสามารถตอบโจทย์ให้เราดีขนาดไหนใช่ไหม อันดับแรกเลยนะครับ ภายในกล่องเขามีอุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องใช้ให้เราครบเลยครับ กระจกกันรอยมีมาให้ติดกับ Lenovo ครับ และเคสมีมาให้ครับ Lenovo Legion Tab Generation ที่ สาม มาพร้อมกับเคสที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะครับ เราจะเห็นว่าตัวเคสเขาเนี่ยจะมีร่องมีรูเพื่อใช้ในการกระจายความร้อนระบายความร้อนของตัวเครื่องออกมาครับ ถือว่าออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์ได้ดีมากๆครับ และความร้อนก็ไม่เกิดง่ายเวลาที่เราใส่เคสไปด้วยเล่นเกมไปด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเขามีเคสให้เราแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เขามีมาให้ก็คือตัว cover หน้าจอครับ ซึ่งตัว cover หน้าจอตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อกับเคสผ่านแม่เหล็กครับ ถือว่าออกแบบมาได้ฉลาดมากๆครับ เวลาที่เราจะแปะใช้งานก็เพียงแค่นำส่วนที่มีโลโก้ Lenovo มาแปะด้านเดียวกับตัวเคสที่มีโลโก้ Lenovo ครับ และส่วนอีกด้านของตัว cover ก็จะมีตัวล็อกแบบแม่เหล็กมาให้เราอีกเช่นกันครับ ทั้งสองด้านเนี่ยเป็นแม่เหล็กที่ล็อกได้แน่นหนามากๆ เวลาที่เราพกเดินทางไปไหนมาไหน ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรมากระแทกที่หน้าจอของเรา จนทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งตัว cover อันนี้มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถทำเป็น stand เวลาที่เราใช้งานทั่วไปได้ครับ เราสามารถปรับเขาเป็น stand ในการตั้ง Lenovo Legion Tab ตัวนี้ในการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อใช้ในการดูหนัง หรือว่าเสียบชาร์จไปด้วยแล้วเปิด Standby Mode ใช้หน้าจอ Lenovo Legion Tab ตัวนี้เป็นนาฬิกาหัวนอนของเราเวลาที่เราเสียบชาร์จก็ได้อีกเช่นกันครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่แกะกล่อง Lenovo Legion Tab ออกมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีอุปกรณ์ให้เราใช้แบบครบจบในการเดินทางพร้อมใช้งานในวันนั้นได้เลย ไม่ต้องไปหาซื้อกระจกกันรอยเพิ่ม ไม่ต้องไปหาซื้อเคสเพิ่ม ไม่ต้องไปหาซื้อ cover case เพิ่ม ทุกอย่างมีครบให้เราแล้ว ส่วนระบบปฏิบัติการที่ถูกใช้งานใน Lenovo Legion Tab ตั้งแต่แกะกล่องจะเป็น Android 14 โอ เอส ครับ เขารองรับการอัปเดตเพิ่มอีก สาม โอ เอส นั่นเท่ากับว่าสามารถอัปเดตไปได้ยาวนานสูงสุดถึง Android 17 ครับ โดย User Interface ที่ครอบทับบน Android ของ Lenovo Legion Tab Generation ที่ สาม จะเป็น Lenovo ZUI สิบเจ็ดจุดศูนย์ ซึ่งเป็น ยู ไอ ที่ค่อนข้าง clean ครับ แล้วก็มีความลื่น smooth ตาม refresh rate ของหน้าจอที่รองรับเลย ค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีมากๆ และรองรับการทำงานพวก Multitask ต่างๆ การเปิด สอง หน้าจอพร้อมกันได้เป็นอย่างดี หรือเปิด Multi Windows ก็สามารถทำได้กับ Lenovo Legion Tab ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะใช้การเป็น tablet ได้มีประโยชน์มากๆสำหรับ Android Tablet รุ่นนี้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความพีคในการใช้งาน Lenovo Legion Tab Generation ที่ สาม ตัวนี้คือ เขามี พี ซี Mode ครับสำหรับใครที่ต้องการความโปรในการทำงาน เปิดหลายแอปพร้อมกันหลายหน้าจอพร้อมกันเนี่ย Lenovo Legion Tab ตัวนี้จะมอบประสบการณ์การใช้งานแบบ พี ซี Mini พี ซี ให้คุณตอนเดินทางไปทำงานได้เลยครับ เพราะเขามีแรมมาให้เรามากถึง สิบสอง กิกะไบต์ เป็นแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และเนื้อที่ภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ พอมันมี พี ซี Mode แบบนี้เราก็จะได้ใช้ประสิทธิภาพของตัวแรมแล้วก็ตัวเนื้อที่ความจุที่อ่านเขียนได้รวดเร็วแบบนี้ได้แบบสะใจทันใจมากๆครับ เพราะเราสามารถทำงานหลายแอปพร้อมกันแบบเปิดหลายหน้าไปมาไปมาได้แบบรวดเร็วทันใจจริงๆ ใช้งานได้แบบเป็นมินิ พี ซี ตัวจิ๋วที่เร็วแรงไปกับเราได้ทุกที่จริงๆครับ และสำหรับกล้องของ Lenovo Legion Tab จะเป็นกล้องหลังคู่ความละเอียด สิบสาม เมกะพิกเซล เอฟ สองจุดสอง Macro สอง เมกะพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ และกล้องหน้าความละเอียด แปด เมกะพิกเซล เอฟ สอง จุดศูนย์ สำหรับแบตเตอรี่ของ Lenovo Legion Tab มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ หกพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อาวร์ครับ สามารถใช้งานยาวนานต่อเนื่องเต็มวันได้สบายๆ สิบ ชั่วโมงกว่าเนี่ยมีให้เห็นครับในการใช้งานแบบไม่เล่นเกม ใช้เล่นเน็ตโซเชียลมีเดีย ใช้เล่นเบราว์เซอร์ เขียนบล็อกทั่วไปอ่ะมีให้เห็น สิบ ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงกว่าเลย หรือใครจะใช้ในการอ่าน อีบุ๊กต่างๆ สิบ ชั่วโมงกว่าเต็มวันก็สามารถทำให้คุณได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ในการเล่นเกมด้วย Legion Tab ตัวนี้ หากเราเล่นเกมผ่านตัวเครื่องนะครับ สามารถเล่นเกมได้ไม่เกิน ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเราเล่นผ่าน Cloud Streaming ต่างๆ เนี่ย เราสามารถเล่นได้เกือบ แปด ชั่วโมงสบายๆ เลยครับใน หนึ่ง วัน ซึ่งการเล่นเกมแบบ Cloud Streaming ตัวนี้ ผมจะเล่นแบบเปิดลำโพงตัวเครื่องไปด้วย ความสว่างหน้าจอคือไม่เกินครึ่ง สามารถเล่นได้เกือบ แปด ชั่วโมงสบายๆ มีให้เห็นครับ กับ Lenovo Legion Tab Generation ที่ สาม ตัวนี้แบตค่อนข้างที่จะอึดครับในการใช้งานทั่วไป ก็เรื่องของการเล่นเกม เกมมันกินพลังงานเยอะอยู่แล้วเนาะ แบต หกพัน กว่าๆเนี่ย มันเล่นได้แบบ ห้า ชั่วโมงก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ และพอร์ตในการเชื่อมต่อของ Lenovo Legion Tab มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง พอร์ตครับ พอร์ตหนึ่งจะเป็นพอร์ตที่อยู่ทางด้านแนวนอน ทั้ง สอง พอร์ตเป็นพอร์ต Type C พอร์ตแนวนอนเนี่ยจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ครับ เขาออกแบบมาให้เป็นตำแหน่งสำหรับการเสียบชาร์จอย่างเดียวมากกว่าครับ ส่วนอีกพอร์ตหนึ่งจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C สาม ความเร็วในการรับส่งข้อมูลอยู่ในระดับ สิบ Gigabit per sec ครับ และเราสามารถนำมาใช้ต่อหน้าจอเสริมที่ความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เฮิรตซ์ หรือเราจะต่อ Full เอช ดี สามารถต่อได้ในระดับ Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ เลยครับ นี่ก็คือความสามารถทั้งหมดที่เราจะได้จาก Lenovo Legion Tab Generation ที่ สาม เครื่องนี้ครับ หากใครสนใจเขามีโปรโมชั่นถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จากราคา สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หากใครสนใจสามารถสอบถามหรือสั่งซื้อผ่านตัวแทนจำหน่าย Lenovo ใกล้บ้านคุณได้เลยครับ คลิปรีวิว Lenovo Legion Tab Generation ที่ สาม ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ หากใครชอบคลิปนี้หรือมีอะไรอยากแลกเปลี่ยนคุยกันก็คอมเมนต์ใต้คลิป ผมจะรีบไปตอบทันทีครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย